สวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆพี่ชื่อพี่แปมค่ะ
พี่ชื่อพี่เอ็นครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่เอ็น
วันนี้เราจะมาทำอาหารกันครับเด็ก
ว้าว เมนูอะไรเหรอคะ
ๆ เมนูไข่ตุ๋นนั่นเองครับ
อยากทำแล้วอยากทำแล้ว
ก่อนที่เราจะทำนะครับ เราไปดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ ไปกันเลย
ค่ะสำหรับวัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ไก่ค่ะ หมูสับค่ะ แครอทหั่นเต๋า หอมซอย ปูอัด แฮม ส่วนเครื่องปรุงนะคะก็จะมีเกลือ ซอสปรุงรส และพริกไทยค่ะ
ว้าว วัตถุดิบเยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่แปม แค่เห็นวัตถุดิบก็อยากจะลองทำเมนูไข่ตุ๋นแล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาทำเมนูไข่ตุ๋นกันเลยดีกว่านะครับ ครับสำหรับขั้นตอนวิธีการทำไข่ตุ๋นของเรานะครับ ตอกไข่ไก่ลงไปจำนวนสองฟองครับ หลังจากนั้นก็นำเครื่องปรุงทั้งซอส และพริกไทยนะครับ เติมลงไป หลังจากนั้นเด็กๆก็เติมหมูสับ ปูอัด แฮม ตามใจชอบเลยนะครับเด็กๆ สำหรับวันนี้พี่เอ็นก็ได้เติมแครอทและต้นหอมลงไปนะครับ เมื่อเราใส่ส่วนผสมครบแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปในประมาณครึ่งแก้วนะครับ เด็กๆ เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆก็นำไปใส่ในหม้อนึ่งได้เลยนะครับ ขั้นตอนการนำไข่ตุ๋นไปตั้งบนหม้อนึ่งนะครับ เด็กๆ อย่าลืมเรียกผู้ปกครองมาเป็นผู้ช่วยในการตั้งบนหม้อนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าจะเกิดอันตรายจากเปลวไฟนะครับ
ค่ะ เมื่อเด็กๆนำไข่ตุ๋นลงไปใส่ในหม้อนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆรอประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็ให้นำไข่ตุ๋นออกมาจัดจาน แล้วก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ และตอนนี้ก็ครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราไปดูไข่ตุ๋นที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้กันเลยดีกว่าค่ะ
เย้
เย้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูไข่ตุ๋นเป็นยังไงกันบ้างครับพี่แปม
น่าทานมากเลยค่ะ
เด็กๆอย่าลืมเอาเมนูไข่ตุ๋นไปทำที่บ้านพร้อมกับผู้ปกครองนะครับ
สำหรับวันนี้พี่เอ็นและพี่แปมก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย